สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามารีวิวปล่อยรถให้กับลูกค้านะครับ เจ้าปาเจโร่คันนี้นะครับ มาจอดในเต็นท์เพียงแค่1วันเท่านั้นครับ ถูกใจลูกค้านะครับ ลูกค้ามาจากเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้มารับรถด้วยตัวเองเลยนะครับ ธรรมดาของเรามีไปส่งรถให้ลูกค้านะครับ แต่ลูกค้ารอไม่ไหวครับอดใจไม่ไหวนะครับ มารับรถกับเราเลยเนาะเดี๋ยวขอไปสัมภาษณ์ลูกค้าหน่อยนะครับ ลูกค้าทำอาชีพอะไรเอ่ย
ธุรกิจส่วนตัวครับ
ธุรกิจส่วนตัวเนาะเอกสารยุ่งยากไหมพี่
ไม่ครับไม่
ไม่ยุ่งยากเนาะอนุมัติไวไหมครับ
วันเดียวครับ
วันเดียวนะครับอนุมัติได้เลย เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ ทุกอาชีพใช้แค่บัตรประชาชนนะครับใบเดียวก็สามารถออกรถกับทางเต็นท์ Ae Autocar ได้นะครับ รถสวยต้องนึกถึง Ae Autocar นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับเรามีของขวัญมอบให้กับลูกค้าด้วยนะครับ อันนี้นะครับเป็นแก้วนะครับ แก้วน้ำนะครับมอบให้ลูกค้านะครับ แล้วส่งค่าน้ำมันกลับบ้านอีก 1,000 บาทนะครับ
ครับ
งั้นผมขอจะเพียงเท่านี้นะครับ